เอ๊ะ ฟุบ นี่เป็นเครื่องหมายที่ข้ายุนเฉียวและสวินเฉียวเลยใช้เพื่อนัดพบกันนี่ ตึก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  ไม่รู้ว่าคนที่ทิ้งเครื่องหมายไว้จะเป็นยุนเฉียวหรือสวินเฉียวเลย พรุบ เสียงน้ำนี่ ฟุบ เฮ้ยตื่นเต้นจังเลย เอ๊ะ ดอกตรงเตี้ย น่าแปลกแฮะ ว่ายน้ำไม่เป็นเหรอ เอ๊ะ ใครเนี่ยชิง ฟุบ พี่จิ๋ว โอ้ยดีใจจังเลย <laughs> ข้าพูดน่ะเจ้าถึงได้รู้ว่ามีคนมา หากเป็นคนอื่นเจ้าคงได้ตายไปนานแล้วนะ เป็นที่ข้าประมาทเกินไปข้าจะระวังให้มากครั้งหน้าจะไม่เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นอีก พี่จิ๋วท่านดูสิข้าดอกตรงเตี้ยเจอแล้วนะ ฟุบฟุบ มันอยู่กลางแม่น้ำแต่ข้าว่ายน้ำไม่เป็นเลยไปเอามาไม่ได้หู เป็นเรื่องที่ดีที่เจ้าว่ายน้ำไม่เป็น เอ๊ะ ฟุบ <laughs> สาวน้อยแสนสวยทั้งสองพวกเรามา หุบปากของเจ้าซะเจ้าไม่มีตาดูเลยหรือไงว่านั่นคือใคร อะ มือศักดิ์สิทธิ์จวินจิ๋วที่แม้แต่มู่หลงนานจินก็ถูกนางเล่นงานซะเละนางยังกล้าบีบคอคนต่อหน้ารองเจ้าสำนักกระบี่เลยนะเว้ย ถ้าเจ้าอยากโดนหาที่ตายก็ไปคนเดียวอย่าลากพวกข้าก็ไปเกี่ยวด้วย พวกเจ้าดูสิว่านั่นคืออะไร ดอกตงเตี๋ย ดูถ้าพวกนางคงจะว่ายน้ำไม่เป็นถ้าพวกข้าได้บันมาก็จะพาออกไปจากที่นี่ได้ ฟุบฟุบ พี่จิ๋วพวกเขาจะทิ้งดอกตงเตี้ยไปแล้ว ให้พวกเขาไป แต่ว่า เอ๊ะ อะ หายไปแล้ว ดอกดองที่หายไปแล้ว ทำไมอยู่ๆถึงได้หายไป เพราะว่ามันเป็นของปลอมยังไงเล่า ของปลอมงั้นเหรอ แย่แล้ว เอ๊ะน่ากลัวจัง อาตูมอา อาตูอา ตูม หายไปแล้ว พี่จิ๋วพวกเขาถูกปลากินไปแล้ว ปลายักษ์นั้นมันอะไรกัน สัตว์มงคลขั้นสามมัจจาจือจิน ดอกตรงแต่ที่เจ้าเห็นนั่นเป็นของปลอมเพราะมันอยู่ในน้ำแต่กลับไม่มีเงา สำหรับคนที่เข้ามาในป่านี้ทุกคนต่างมุ่งเป้าหมายไปที่ดอกตรงเตี่ย นะโชคดีที่ข้าว่ายน้ำไม่เป็น ไปกันเถอะไปหาดอกตรงเตี่ยของจริงกัน อูซางลบชื่อพวกเขาสามคนออกไป การตายในค่ายคนเขาวงกตก็คือการตายจริง ขอรับ ชื่อของพวกเขาจะถูกลบทิ้งมีเพียงผู้ที่โชคดีไม่กี่คนที่ออกมาได้ถึงจะได้เป็นศิษย์ห้าสำนักที่แท้จริง ท่านปู่จูจีท่านว่าจวินจิ๋วฉลาดและเก่งมากใช่หรือเปล่า นางไม่ถูกป้าจ๋าจือกินหลอกกินนะ <laughs> เย่เย่ ยี่เด็กจวินจิ๋วนั่นนะเก่งไม่เบาทีเดียว แต่หากนางได้ดอกตรงเตี๋ยมาแล้วนางจะเลือกเข้าสำนักใด ก็ต้องดูว่าคนเบื้องบนว่าจะเลือกอย่างไร เบื้องบนเหรอ กูทรงเจ้าลืมไปแล้วเหรอเหล่าผู้อาวุโสของห้าสำนักและเหล่าเจ้าสำนักทั้งหลายเนี่ยต่างก็นั่งดูการแข่งขันอยู่ที่ตำหนักซานเตียนพวกท่านก็ให้ความสนใจการแข่งขันในครั้งนี้ทุกอย่างก้าวเช่นกัน <laughs> ทุกท่านเมื่อแพ้แล้วก็ต้องยอมรับความพ่ายแพ้อย่าลืมนำของล้ำค่าของพวกท่านมาให้ข้าที่สำนักด้วยล่ะ <laughs> เย่ข้าต้องตวงจนพวกท่านเกลียดกันเลยหากมีใครเห็นเข้าจะขายหน้าเอาได้ใช่หรือเปล่า นี่เจ้า <laughs> ผู้อาวุโสท่านรับหน้าที่ดูแลสำนักกระบี่ทำไมรู้จักจัดการเขาฮะ เขาเป็นเจ้าสำนักข้าจะไปทำอะไรก็ได้แล้ว พวกเจ้าอยากพนันกับเขาเองแต่ไม่มีใครบังคับพวกเจ้าสักหน่อย ช้าก่อนพวกเจ้าดูนั่น เหมือนว่าจวินยุนเสียกำลังบอกอะไรบางอย่างเกี่ยวกับจวินจิ๋วกับมู่หลง เกี่ยวกับจวินจิ๋วเหรอ ตระกูลข้าดีกับนางมากไม่เคยรังแกและกดขี่นางเลยแต่สุดท้ายนางกลับฆ่าล้างตระกูลข้ามีเพียงข้าคนเดียวที่รอดมาได้ แค้นนี้หากไม่ชำระข้ายอมตาย ฆ่าล้างตระกูลจวินจิ๋วเจ้าเป็นคนโหดเหี้ยมอำมหิตยิ่งนะ ข้าได้แม้แต่คนในตระกูลตัวเองนางเป็นดาวหายนะชัดๆ ใช่นางช่างลงมือได้อย่างเลือดเย็น คนเช่นนี้จะรับเข้าสำนักไม่ได้ ถ้าเป็นคนชั่วช้าเกินไปแล้วจวินยุนเสี่ยวน่าสงสารมาก ทุกท่านเราไม่อาจฟังความจากจวินยุนเสี่ยวเพียงฝ่ายเดียว เรื่องนี้ต้องให้อาณาจักรเตียนจงตรวจสอบก่อนถึงจะตัดสินได้ ไม่จำเป็นต้องตรวจสอบหรอกที่จวินยุนเสี่ยวพูดว่าตระกูลจวินถูกจวินจิ๋วฆ่าล้างตระกูลนั่นเป็นเรื่องจริง เรื่องมาถึงขั้นนี้จัวจีจำต้องลงมือกับจวินจิ๋วจึงไร้เหตุผลเสียจริง เมื่อผู้อาวุโสพูดเช่นนี้แสดงว่าเรื่องที่นางฆ่าล้างตระกูลจวินก็เป็นเรื่องจริง จวินจิ๋วทำเช่นนี้ต่อให้นางออกจากค่ายกลของวงกตมาได้สำนักยาข้าไม่มีทางรับคนอำมหิตเช่นนางเข้าเป็นศิษย์เด็ดขาด สำนักกระบี่ของข้าก็ไม่ต้องการ สำนักข้าก็ไม่รับศิษย์ชั่วเช่นกัน สำนักกุยหยวนก็ไม่รับเช่นกัน <laughs> ดาวหายนะดีจะตาย พวกเจ้าไม่อยากได้ข้ารับนางไว้เองเมื่อถึงตอนนั้นพวกท่านอย่ามาเสียใจภายหลังก็แล้วกัน เจ้าสำนักพญาสวรรค์จริงเหรอวิ <laughs> พวกข้าไม่เสียใจแน่นอน ดาวหายนะเช่นนี้พวกเราไม่มีทางรับเข้าสำนักเด็ดขาด พี่จิ๋ว เราไม่พบเบาะแสของดอกตงเตี้ยเลย ท่านว่าพวกเราจะหาเจอไหม ไม่ต้องรีบร้อนเดี๋ยวก็มีคนมาบอกเบาะแสถึงมือพวกเราเอง ด้านหลังเรามีพวกหนู5ตัวตามพวกเราอยู่ ฮะคิดไม่ถึงว่าจะมีคนสะกดรอยตามเรา หรือว่าจะคิดจู่โจมเรา ฟุบชิง ยังไม่ออกมาอีกเหรอ ฟุบเอ๊ะ แย่แล้วถูกปกเข้าแล้ว เจ็ดนั้นก็ลงมือแล้วก็แล้วกัน ชิงบุกจับเจ้าวิจิ๋วให้ได้ พรึบ พี่จิ๋วนั่นคงอาณาจักรฉีชง <laughs> ข้าไม่สนหรอกว่าพวกมันจะเป็นคนของอาณาจักรไหนกล้าจู่โจมข้า ชึกอาอาชึกอาอาอา โดนหาที่ตายชัดๆ ฟุบ พี่จิ๋วเก่งสุดๆไปเลยอ่ะ